ก่อนที่เราจะพบกับนักร้องคนต่อไปผมมีเรื่องราวมาถามนะครับดวงดาวของเราทั้งสี่ดวงที่นั่งอยู่ตรงนี้สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและคุณจะต้องออกตรวจพื้นที่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณขาดไม่ได้ในการพกพาไปด้วยคืออะไรครับ
ผมพกปืนครับพี่โน่
โอ้โหนี่สำคัญเผื่อมีผู้ร้ายมีโจรมีอะไรจะได้
แต่ผมเป็นคนกลัวเสียงดัง เสียงปืนจะดังปั้งๆแล้วผมจะตกใจแล้วชอบอุทานไงมันจะเสียทรงเสียงปืนผมจะเสียงเบาๆ
อ่ะ
นั่นมันปืนฉีดน้ำแล้ว
ตุ้ยจ้าปืนตุ้ยพกมาเปล่าลงมายิงพี่ซิลงมายิงพี่หน่อย ทำไมถึงปืนตุ้ยหรอกทำไม ยังก็ปืนก็รู้
ถ้าพูดถึงเรื่องปืนเนี่ยผมมีอะไรจะบอกทักกี้เหมือนกันครับ
ครับผม
ครับผม
เอาเลยครับ
ปากกาพัดลมปืนครับปากกาภาษาอังกฤษอะไรครับ
เพนค่ะ
อ่าแล้วพัดลมล่ะครับภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
แฟน
แฟนค่ะ
แล้วปืนล่ะครับภาษาอังกฤษ
เป็นแฟนกัน
ใช่ครับตกลงนะครับผม
โอ้ยเร็วเหลือเกิน
เอ่อคุณดาวครับไม่ค่อยอยากถามแต่ต้องถามครับ
ถามต้องหน่อยเถอะ
คุณดาวครับ
พกใจครับพกใจครับ
อันนี้สำคัญมาก
เพราะว่าตำรวจเนี่ยจะมีใจให้ประชาชนส่วนใหญ่ ถ้า ทำไม
เขาชมเขาชมเขาเชียร์เราไปรำคาญอะไรเขาล่ะ
ถ้า ไปแต่ตัวไม่มีหัวใจ ประชาชนที่ไหนก็ไม่มีความสุข
โอ้โห สุดยอดมาก แล้วตอนที่ตำรวจเข้าจับคุณดาวนี่คุณพกอะไรอยู่
อาหารกล่องครับ
อ๋อ
ห่วงกินหน้าดู
เอาละครับหลายคนจะนึกแบบนี้มีตำรวจอยู่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เป็นผู้แข่งขันของเราด้วยเวลาไปลงพื้นที่เขาไม่ได้พกสิ่งที่คุณบอกว่าอยากจะให้พกกันสิ่งที่เขาขาดไม่ได้และเขาต้องพกไปนั่นก็คือไมโครโฟนครับ จะเป็นอย่างไรมาพบกับตำรวจเสียงดีที่ลงพื้นที่ต้องพกใหม่หมู่ตูม สวัสดีนะครับหมู่ครับให้แนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับกับผมสิบตำรวจตรีสิริสุวรรณโนครับผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรียกสั้นๆว่าหมู่ตูมนะครับ
นี่
นักร้องจากทางบ้านของเราในวันนี้มาแบบเต็มยศเลยทีเดียวเป็นใครมาจากไหนช่วงหน้าเดี๋ยวรู้เลย